ขอตัวนอนก่อนนะมีคนขอตัวนอนแล้วนะฮะรถคอกแถวไหนสวยบ้างครับ รถคอกแถวไหนเหรอจริงๆมีรถคอกสวยๆก็มีเยอะนะหลายๆที่นะครับนะฮะขึ้นอยู่กับว่า รถคอกสวยๆเนี่ย เงินต้องถึงด้วยนะฮะฝ่าจะได้สวยขนาดนั้นนี่ต้องเงินถึงนะนะฮะบางคันนี่แต่งระดับเป็นแสน ที่เอามาวิ่งงานธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าไอ้คันที่จะแต่งสวยแล้ววิ่งงานได้เนี่ยหมดระดับสองถึงสามแสนก็มีเพอเพอสี่แสนก็มีนะครับอันนั้นเงินแต่งอย่างเดียวนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถนะครับนะฮะพูดถึงเงินแต่ง เนี่ยสมมติว่ารถคอกหนึ่งคันที่เพื่อนๆเห็นในเพจ ต่างๆที่เขาเอาไปถ่ายกันหล่อๆเนี่ยใส่แก้มคาร์บอนแปลงหน้าเป็นรุ่นใหม่ๆใส่ไฟตารุ่นใหม่ๆหน้ากากใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คุณลองคิดดูดิว่ารถหนึ่งคันที่ซื้อมาเนี่ยเอามาปรับแต่งใส่เพลาลอยกับคอกเนี่ยนะครับนะฮะยางโช้คแหนบนู่นนี่นั่นดามกระบะแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วตกเป็นแสน อันนี้ไม่พูดถึงราคาตัวรถนะ รถที่ปรับแต่งเนี่ยหมดเป็นแสน แล้วถ้าเกิดเอาไปแปลงหน้า นะครับ แปลงหน้าเปลี่ยนไฟตาเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนแก้มคาร์บอนประตูคาร์บอนแต่งเครื่องยนต์เข้าไปอีกนู่นนี่นั่นอีก ชุดที่ผมพูดมานี่ไม่ต่ำกว่าแสนห้า เอาแบบเก๊ๆขี้ๆเลยก็แสนหนึ่ง แต่ผมว่าเอาแบบระดับดีๆเลยก็สองแสน ถ้าไป เปิดฝากระโปรงอีก ล้างห้องเครื่องเขาเรียกอะไรนะเซตห้องเครื่องใหม่อีกทำห้องเครื่องมาใหม่อีก เปลี่ยนโฉมสีทั้งคันอีก ผมเคยเจอมาแล้วรถคอกแต่งระดับสามแสน จริงๆ เขาชอบเขามีเงิน นะครับเขาทำได้เขาไม่เดือดร้อนเขาก็ทำกัน อันนี้คือสำหรับความชอบ มันต้องบวกองค์ประกอบหลายๆอย่างต้องมีเงินต้องชอบต้องใจรักด้วยแล้วเขาก็อาจจะวิ่งงานแบบไม่ได้สมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่การใช้งานของเขาด้วยบางคนก็มีเงินจริงๆเขาก็ไม่ได้แต่งเอามาขับนะ นะครับเขาก็ไม่ได้เอามารับจ้างนะเขาก็ขับงานเขาเองอย่างเงี้ยมันมันก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าแล้วแต่คนชอบนะครับนะฮะบางคนไม่ได้แต่งเลยก็มีนะครับบางคนชอบแต่เขาก็แต่งของเขาก็มีอันนี้พูดถึงการปรับแต่งรถเนี่ยมันใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับกว่าจะได้รถหล่อๆหนึ่งคันนี่หมดเยอะเหมือนกันนะจะบอกให้ แนะนำชุดแหนบบรรทุก สามสี่ ตันหน่อยเพลาเดิมนะครับ เออ ทำไมทำไม สามสี่ ตันใส่เพลาเดิม <laughs> คือไม่ใส่เพลาลอยครับมั่นใจดีเนาะ ชุดแหนบ สามสี่ ตันเหรอผมว่าแหนบห้าแผ่นก็น่าจะเอาอยู่นะ สามสี่ ตันนะครับนะเสริมแหนบกระดานสักห้าแผ่นนะแต่เพลาเดิมนี่ก็ ต้องต้องตรวจตาบ่อยๆนะครับนะฮะเพราะว่าเพลาเดิมใส่เยอะมันอันตรายเนาะ นี่เหมือนมาไลฟ์ในเพจตัวเองเลยนะเนี่ย นี่นะผมไลฟ์ในชมรมเนี้ยมีเพื่อนๆเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะดีใจนะครับนะเอา เอ่อเรื่องราว ในการที่ใช้ชีวิตในการทำมาหากินนะครับเอาเรื่องราวในการ ที่เรา ดำรงชีวิตนี่แหละนะฮะมาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยกันมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์บางท่านเองเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในวงการของสายรถบรรทุกก็ยังไม่มีประสบการณ์ก็มี เข้ามาเพื่อ หาประสบการณ์ก็มี บางท่านมีประสบการณ์เยอะก็มาแชร์นะมาแชร์ประสบการณ์กันมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์เขาบอกว่า ให้อะไรก็แล้วแต่ นะครับเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละคำว่าให้นะครับนะแม้กระทั่งให้ความรู้นี่ถือว่าสุดยอดของวิชาการให้ สุดยอดของการให้นะครับคือการให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับ โอเคเนาะ พี่ไก่ใส่ล้อแม็กข้างหน้า ทำไมมันเลื้อยทำยังไงถึงมันจะหาย เดี๋ยวค่อยขยับครับ อ๋อ เออเดี๋ยวค่อยๆขยับใช่ เออ ปกติครับนะคุณอุ้มถ้ามัน ถ้าใส่ล้อแม็กแล้วมันเลื้อยยางมันนะใส่ล้อแม็กสิบเจ็ด สิบแปดเข้าไปมันไม่ balance กับล้อหลังมันก็เลื้อยปกติอยู่แล้วครับนะฮะ แต่ถ้าถามว่าทำยังไงถึงมันจะหายนะครับนะไปถอดออกแล้วก็เอาล้อเดิมๆมาใส่ดีกว่ามันไม่เลื้อยแน่นอนแต่มันไม่หล่อนะ เพราะฉะนั้น คลิปแบบนี้ผมเคยทำแล้วนะครับผมเคยทำใน YouTube นะ มีทั้งคน มีทั้งคนด่ามีทั้งคนชมด้วยนะ <laughs> ไอคนชมก็มีเยอะไอคนด่าก็มีนะครับนะฮะ ผมจะเล่าให้ฟัง คือเรารู้ว่าล้อใส่แล้วมันเลื้อยจะเอามาใส่ทำไม ก็ท่านอยากหล่อท่านก็ต้องทำใจนะครับ แล้วท่านก็ต้องรู้ตัวท่านเองด้วยว่า limit คำว่าเลื้อยของท่านเนี่ยท่านทนได้มากน้อยแค่ไหน บางคนบอกเลื้อยไม่สนใจผมอยากรถผมอยากให้รถผมหล่อทุกอย่างเลื้อยเลื้อยไปดิผมไม่ผมไม่ซีเรียส จะขับเลื้อยเป็นงูเป็นเป็ดหรือเป็นคนเมา ผมก็ไม่ซีเรียสผมอยากให้รถผมหล่อ เพราะผมใส่ผมต้องการให้รถผมหล่อผมไม่ซีเรียสเรื่องเลื้อยผมไปเจอมาแล้ว นะครับล้อหน้าสิบแปดกว้างสิบนิ้วครึ่งเนี่ย ยางบางกิ๊กเลยผมถามมาหมดทุกคนแหละเวลาที่ผมไปรีวิว บางคนบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสพี่ไก่มันจะมันจะเลื้อยมันจะ ล้อมันจะถ่างอลังการตำรวจจับอยู่เกือบทุกเที่ยวผมไม่สนใจ ก็ผมอยากได้ล้อทำไมอ่ะ อันนี้คือความคิดของเขารถเขาอ่ะใครจะไปว่าอะไรเขาได้ แต่บางคนนะครับบางแนวนะหรือว่าแนวอีกบางคนเนี่ยโอ้ย ผมเน้นลูดเน้นลุยผมเน้นทำมาหากินผมไม่เอาหรอกล้อถ่างตำรวจจับทุกวันขับเรื่อยเดี๋ยวไปแวบชนคนนู้นแวบไปเกี่ยวคนนี้ขับแล้วเหนื่อยขับแล้วไม่ได้มีความสบายใจเลยผมไม่ทำหรอกรถแบบนั้นขับแล้วมันไม่สบายใจขับแล้วมันไม่ดีผมเน้นทำมาหากินดีกว่าอ่ะ มันมีอยู่สองฝั่ง คุณอยู่ฝั่งไหนอ่ะ คุณต้องถามตัวคุณเองก่อนคุณอยู่ฝั่งไหน แต่ผมมาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> นะครับ ผมเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือ แต่ผมไม่ได้เป็นอริกับคู่ฝั่งนี้นะนี่คือผมเอามาเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะ ผมเคยผมเคยเจอทั้งคนสองฝั่งมาแล้วนะครับ ไอ้ฝั่งนี้เขาก็บอกว่าทำไมกับรถผมอ่ะผมจะแต่งยังไงมันก็เรื่องของผมอ่ะผมจะแต่งให้มันระดับเป็นแสนสองแสนสามแสนมันก็เรื่องของผมผมมีเงินผมแต่งได้ผมชอบอย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่าล้อเนี่ยเอาเรื่องล้อแล้วกันนะ บางคนก็บอกว่าเนี่ยล้อผมเนี่ยนะผมผมรู้นะว่าใส่แล้วมันเลื้อย ใส่แล้วมันวิ่งไม่ดีใส่แล้วมันแวบใส่แล้วมันตั้งศูนย์มามันก็กินยางยางก็เปลืองยางก็แพงผมรู้ผมรู้ทุกอย่างก็ผมอยากรออ่ะทำไมอ่ะ ก็ผมก็ทำผมก็ใส่ยางแพงผมก็ไม่สน แม็กไปเจอหลุมแรงๆเป้งเดียวแตกขึ้นมาผมก็ไม่สนผมก็ซื้อใส่ใหม่ก็ผมอยากรออ่ะทำไม แต่ผมไม่ได้อยู่สายนี้นะครับผมอยู่สายนี้ ผมเจอสายนี้มาผมก็มานั่งคิดแล้วมานั่งวิเคราะห์ เออรถผมก็ออกมาเพื่อใช้งานนะครับแล้วก็อยากจะ ขับทางไกลๆให้มันนิ่งๆนิ่มๆนิ่มๆเราจะได้ขับไกลๆได้สบายๆอะไรประมาณนี้ ก็เน้นใช้งานเลยลูดลุยได้ตกหลุมไม่ต้องกลัวล้อแม็กแตกยางเราใหญ่อย่างเงี้ยใส่ล้อสิบสี่ใส่ล้อสิบห้าเงี้ยยางเราดียางมาตรฐาน สามารถสลับยางได้ยางหน้าเราก็ถูกด้วยนะครับอะไรประมาณนี้มันก็มันก็ประหยัดเงินได้นะ แล้วก็เน้นใช้งานด้วยลูดลุยได้เออพอเรามาเรามาเจอเหตุผลฝั่งนี้เราก็เอ้ยมันเข้ากับตัวเรา นะเรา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 คิดว่าเฮ้ย การไปการวิ่งรถเนี่ย เวลาที่เราได้เงินจากค่ารถมาเนี่ยเรามาหักค่าซีหุยค่าซีหุยก็คือค่าใช้จ่าย หักค่าน้ำมันหักค่าสึกหรอรถนู่นนี่นั่นเราเหลือกำไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นหมายความว่าถ้าเรา save หรือเราประหยัดเรื่องยาง เรื่องล้อแม็กแตกในอนาคตหรืออาจจะแตกได้ในอนาคต นะเรื่อง save ตัวเองเพื่อขับรถแล้วมันนิ่มมันนิ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราขับแล้วก็หาเงินได้ทุกๆวัน เราคิดไปคิดมาเอ้ยฝั่งนี้ ตรงกับตัวเราเราก็เลือกฝั่งนี้อย่างตัวผมเนี่ยผมเลือกฝั่งนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าจะให้ผมไปขับรถสายย่อหรือว่าไปโหลดหน้าเตี้ยๆล้อมุดซุ้มอย่างนั้น ผมเคยทำมาหมดแล้วนะครับไปดูสมบัติผมมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยชุดตัวโหลดเตี้ยๆเตี้ยแป๊ก ไอ้ล้อแม็กสิบเจ็ดก็ยังอยู่นั่นน่ะนะครับ แล้วก็ไอ้ ไอ้ล้อทางทางที่ผมเคยใส่ซื้อ spacer มาถ่างล้อหน้าอลังการล้อหลังผมทำถ่างถามพี่นพดูว่าล้อหลังผมมาถ่างแปดนิ้วครึ่ง ไม่ใช่แปดนิ้วเลยนะแปดนิ้วครึ่งนะครับผมเคยใส่มาแล้วล้อล้นอลังการเจอด่านท่าจอดจับทุกเที่ยว ถอดทิ้งอยู่อู่พี่นพขายต่อพี่นพไปถูกๆนู่น ไม่ใส่ ก็เราวิ่งรถเราต้องการได้เงิน ผมผมวิ่งแล้วให้ตำรวจจับผมไม่เอาหรอกครับนะเสียดายเงินนะครับ วิ่งเที่ยวหนึ่งเหลือเงิน สองพันห้าร้อย ตำรวจจับไปสักห้าร้อยเผลอๆจับพันหนึ่ง ท่อรถผมยังเป็นท่อเดิมๆอยู่เลยผมวิ่งแล้วโดนตำรวจจับท่อพันหนึ่งเสียดายไหมอะ เป็นคุณคุณเสียดายไหม เป็นผมผมเสียดายนะผมไม่รู้คนอื่นเสียดายไหมบางคนเขาบอกเขาไม่เสียดายท่อมันต้องเฝ้า ยกมันต้องฟิวเฝ้าออกแล้วมันต้องแซด ไม่อะครับผมชอบมีเงินจ่ายอย่างไม่กลัวแต่รถผมมันต้องแซดมันต้องเฟี้ยวอะรถผมมันต้องโดนใจอย่างที่ผมทำทุกวันนี้ก็ยังมีคนวิ่งรถ ท่อลงหน้าเพลาก็เยอะแยะไปเขาก็ไม่กลัวตำรวจนะเขาก็วิ่งได้ เพราะฉะนั้น การปรับแต่งรถ คุณที่จะเป็นคนขับรถบรรทุก โดยที่เป็นรถของคุณเองและคุณจะเลือกการปรับแต่งรถ ไปดูคลิปผมนะมีเยอะแยะมากมายที่ผมรีวิว บางคนก็บอกดีบางคนก็บอกไม่ดีบางคนก็บอกเลื่อยบางคนก็บอกไม่เลื่อยสเปคคนเราไม่เหมือนกันโอ้ยองค์ประกอบมันเยอะมากเอาเป็นช็อตๆแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าคุณถามตัวคุณเองดีกว่าว่าคุณอยากปรับแต่งรถให้มันขับเป็นแบบไหน คุณพอที่จะมีเงินทำได้ไหมถ้าเกิดคุณชอบ หรือคุณบอกว่าคุณปลงได้แล้วคุณทำแค่นี้ก็พอพอเน้นใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะแต่ถ้าถามผมก็อย่างที่ผมบอกแหละนะครับ <laughs> โอเคอ่ะมาเปรียบเทียบกันให้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ อืม ผมเคยขับเพลาเดิมบรรทุกสามสิบตันนะฮะมาสามปีนะครับเพลาขาดล้อหายมาแล้วนะครับควรใส่เพลาลอยจะดีกว่านะครับคุณวิโรจน์ อืม จริงๆการ การขับรถใส่เพลาลอยเนี่ยนะครับมันจะมีความมั่นใจสูงกว่า แล้วก็มีความเสี่ยงน้อยกว่ารถเพลาเดิมนะครับ พูดง่ายๆว่า รถที่ใช้เพลาลอยมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ในระดับ สามถึงสี่ ตันเนี่ยด้วยความมั่นใจกว่าพูดง่ายๆนะโอกาสเสี่ยงมันมี น้อยกว่าแหละพูดง่ายๆนะครับ ถึงมันจะเป็นยางเบอร์เดียวกัน เพลาลอยกับเพลาเดิมนะครับถ้าสมมุติว่าเพลาเดิมเนี่ยบรรทุกได้สี่ตัน ใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า ขอบสิบสี่ ส่วนไอ้เพลาลอยก็ใส่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า ขอบสิบสี่ เช่นเดียวกัน ถามว่าวิ่งไปเนี่ยนะครับบรรทุกน้ำหนักสี่ตันเท่ากันเนี่ย โยนหลุมแข่งกันเนี่ยคันไหนเพลาหักก่อน แน่นอนครับเพลาเดิมหักก่อนแน่นอนทำไมเพลาลอยมันถึงไม่หัก เพราะเพลาลอยมันแข็งกว่ามันแข็งแรงกว่ามันมาตรฐานกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าวิ่งไปเพลาไม่หักโยนหลุมไปนานๆเพลาไม่หักถ้าเกิดใส่สี่ตันเหมือนกันระหว่างคันที่ใส่เพลาลอยกับใส่เพลาเดิม ถ้าวิ่งร้อยกิโลเท่ากัน คุณคิดว่าลูกปืนคันไหนมีความสึกหรอมากกว่ากัน ลูกปืนเพลาเดิมเล็กนิดเดียวมีอยู่ลูกเดียวมีแค่เนี้ย แต่ลูกปืนเพลาลอยใหญ่เบ้งเลยมีอยู่สองตัวใหญ่เบ้งเลย อันไหนจะสึกหรอมากกว่ากันและอันไหนจะมีโอกาสแตกมากกว่ากันระหว่างสี่ตันเท่ากันวิ่งความเร็วเท่ากันวิ่งทางไกลเท่ากัน ไม่พักไม่จอดเท่ากัน เพลาเดิมก็ทนไม่ไหวอยู่ดีก็ลูกปืนมันเล็กนิดเดียวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านด้วยว่าท่านรถไม่หนักเกินไปท่านก็ใช้เพลาเดิมได้ แต่ถ้ารถหนักจนเกินไปหรือว่าระดับ สามสี่ ตันขึ้นไปก็แนะนำให้ใช้เพลาลอยดีกว่าอันนี้ผมพูดเปรียบเทียบให้ฟังนะแต่ส่วนตัวผมเองผมก็ยังถ้าใครติดตามผมมาเนี่ย ก็ก็เคยได้ยินเนาะว่า ผมเคยพูดว่าผมเนี่ยนอนตีลังกาหงายท้องอยู่กลางท้องถนนมาหมดมามามาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับเพราะไอ้ใช้เพลาเดิมนี่แหละนะวิ่งเพลาขาดล้อหลุดตีลังกาไปเลย ของในรถบรรทุกมาแสนสี่เก็บได้แค่เจ็ดหมื่น ขาดทุนไป เจ็ดหมื่น แต่ไม่ใช่รถผมนะเป็นรถเถ้าแก่ แล้วก็ของที่เสียหายขาดทุนไปเจ็ดหมื่นนั้นก็ไม่ใช่เงินผมนะเงินเถ้าแก่ แต่ชีวิตผมไปขับไง แล้วรู้ไหมว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นผมไปนอนโรงพยาบาลอยู่สองวัน บาดเจ็บนิดหน่อยแต่นอนโรงพยาบาลถึงสองวัน โชคดีที่มีประกัน แล้วก็โชคดีที่ผมเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วยนะ รถผมที่ผมเพลาขาดเนี่ยตอนนั้นน่ะนะที่ผมขับตอนนั้นน่ะรถที่ผมขับไปแล้วมันเพลามันขาดเนี่ย แล้วมันก็ แซดไปแล้วมันก็พลิกเลย มันก็หมุนไปบนท้องถนนน่ะหมุนอยู่บนถนนนะดีมันไม่ไม่ลงไปฟาดเสาไฟฟาดหลักกิโล ป่านนี้ตายไปแล้วครับ รถผมน่ะมันหมุนอยู่บนถนนหมุนอยู่รอบนึงสองรอบแล้วมันก็ไปหยุดอยู่กลางถนน นะครับ จังหวะที่รถผมหยุดอยู่กลางถนนเนี่ยผมก็กำลังที่จะปีนออกมานอกรถพอรถมันตะแคงเอาข้างคนขับตะแคงลงไปอยู่อย่างเงี้ย นี้มันก็มีรถตู้อยู่คันหนึ่งที่มาวิ่งแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขามองไม่เห็นรถผมที่เกิดอุบัติเหตุอยู่หรือเปล่า แต่ตรงนั้นมันก็มีไฟนะมันเป็นยูเทิร์นนะแต่เขาอาจจะมาด้วยความเร็วเบรกไม่อยู่ นะครับ ผมก็กำลังจะปีนออกจากรถเขาก็วิ่งมาเบรกโอ้ได้ยินเสียงอะชนเรารถเราตุ้มหมุนไปอีกทีนี้ หมุนไปอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นมาผมก็ไปตื่นอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีนะที่รถผมมันหมุนมาแล้วมันเอาใต้ท้องมาฝัง ดีที่มันหมุนแล้วมันเอาใต้ท้องมาฝัง ถ้ามันหมุนแล้วมันเอาหัวเก๋งมาฝังอย่างนี้นะรถมาชนหัวเก๋งผมก็เละ เละตุ้มเป๊ะไปนานแล้วครับนะไม่ได้มานั่งพูดอย่างนี้นะฮะไม่มีสุนทรในวันนี้แล้วมันตายไปตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วแล้วแหละ สิบ สิบสองปีเดียวไม่ใช่สิบปีสิบปีเออ กี่ปีสิบสองปี สิบสองปีที่แล้วแล้วแหละนะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่สิบสองปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เวลาใครถามเกี่ยวกับไอ้เรื่องเพลาเดิมผมจะไม่ค่อยจะแนะนำนะครับก็อย่าว่ากันเนาะเอาไปอันว่าผมไม่แนะนำให้ใครใช้เพลาเดิมวิ่งแล้วกัน นะครับนอกจากรถเขาวิ่งทางใกล้ๆบรรทุกใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะนิดๆหน่อยๆงานตัวเองไม่ด่วนไม่แบกอะไรเยอะก็เพลาเดิมก็วิ่งได้นะครับแต่ถ้าจะมาให้ผมแนะนำใช้เพลาเดิม ผมจะพยายามบอกกับเพื่อนๆอยู่เสมอแหละว่า อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับชีวิตผมเนี่ยห้าหมื่นก็ซื้อไม่ได้นะครับ เพลาลอยถึงห้าหมื่นป่ะไม่ถึง สามสี่หมื่นเองเพราะฉะนั้น สำหรับตัวผมนะแสนหนึ่งก็ซื้อชีวิตผมไม่ได้ผมไม่เอา อย่าว่าแต่แสนหนึ่งเลยสองแสนก็ซื้อชีวิตผมไม่ได้แล้วทำไมล่ะครับนะฮะทำไมเพลาลอยถึงราคาไม่กี่หมื่นทำไมจะซื้อชีวิตคนบางคนได้ ผมเคยได้ยินคำนี้มาแล้วนะ นั่นหมายความว่าทำไมต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงินไม่กี่หมื่นบาท ผมอึ้งเลย ผมออกรถป้ายแดงทุกคัน นะครับยกเว้นคันแรกผมไม่ได้ออกป้ายแดง ผมออกรถป้ายแดงคันวีโก้ ผมมีรูปอยู่ เก่าๆเนี่ยวันไหนผมจะมาแชร์ให้ดูผมออกรถป้ายแดงจากศูนย์ปุ๊บ ผมก็วิ่งไปหาอู่ช่างนบเลย นะเอารถไปจอดทิ้งไว้อู่ช่างนบอ่ะ ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลย เพลาเดิมหาเงินไม่ได้นะครับสมัยนั้นนะ และไม่เอาอีกเลย ออกรถป้ายแดงปุ๊บก็ไปจอดอยู่ที่อู่พี่นบให้พี่นบ วางเพลาลอย ไอ้คันนี้ออกมาป้ายแดงก็เอาไปอู่พี่นบวางเพลาลอย ไม่เคยคิดที่จะใช้เพลาเดิมอีกเลยเพราะอะไร เราต้องยอมจ่ายเราต้องยอมแลก เพราะเงินสองสามหมื่นหรือสี่ห้าหมื่นมันซื้อชีวิตผมไม่ได้ไง <laughs> ผมไม่ขับมันเลยแหละไม่เอาอะเพลาเดิมมาบรรทุกไม่เอาเพราะผมถือว่าผมไม่เอาชีวิตผมไปเสี่ยงกับเงินแค่สองสามหมื่นบาท นั่นแหละครับคือตัวผมเพราะผมเคยโดนคนอื่นก็พูดมาแล้วว่า ทำไมถึงเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงินสามสี่หมื่นบาท ถ้ามีคนซื้อชีวิตนายแสนหนึ่งนายขายไหม ไม่ขาย สองแสนนายขายไหมไม่ขาย ซื้อดวงตานายข้างหนึ่งแสนหนึ่งขายไหมไม่ขาย อ้าวแล้วทำไมเอาชีวิตไปเสี่ยงกับไอ้เงินสองสามหมื่นล่ะก็ถามอย่างเงี้ยเออจริงเว้ย ผมต้องบอกได้เลยเออเฮ้ยมันจริงเว้ยหลังจากนั้นมาผมก็ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน save ตัวเองได้นะครับผมก็พยายาม save นะนั่นก็คือความคิดผมนะโอเคนะมา ใช่ครับขับไม่อุ่นใจเท่าไหร่นะครับโอเคอ่ะแนะนำร้านทำคอกสวยๆหน่อย